ไม่มีใครกลัวนะว่าเขยจะมานำทัพเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกับสถานการณ์ณขณะนี้ไม่มีนักนักการเมืองคนไหนก็กลัวคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นหัวหน้าพรรคและนำในการหาเสียงทุกคนลูบปากกันทั้งนั้นสถานการณ์ณขณะนี้นั้นเนี่ยที่คุณภูมิธรรมบอกว่าถ้าเสียงเรียกร้องเยอะก็อาจจะสร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนผู้สนับสนุนมันก็แค่ระยะนี้นะเพราะถ้าคิดกันได้นั้นชะตากรรมของแต่ละคนนั้นไม่มีใครจบสวยสักคนเดียวนะไม่ว่าคุณสมัครคุณสมชายคุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งคุณสมัครก็ไปด้วยศาลรัฐธรรมนูญคุณสมชายก็ไปด้วยศาลรัฐธรรมนูญคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับยุบสภาเสร็จศาลรัฐธรรมนูญก็ซ้ำคุณเศรษฐาก็ไปกับศาลรัฐธรรมนูญอุ๊งอิ๊งก็ไปกับศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้คุณทักษิณก็ไปเพราะถูกยึดอำนาจก็เห็นอยู่แล้วว่าผลลัพธ์อย่างไรยังอยากจะเข้ามาอีกเลยทั้งหกคนที่ผ่านมาไม่มีใครจบสวยสักคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินใจใดๆก็ตามนั้นก็คิดดีๆดูเสมือนหนึ่งว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันจะยิ่งใหญ่เหลือเกินมันก็เพียงแค่หัวโขนสั้นๆเท่านั้นเองถ้ายังไม่เข้าใจนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้กลับประเทศไทยและคุณทักษิณเวลานี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำและคดีของคุณอุ๊งอิ๊งหลายคดีถ้าเดินกันต่อชะตากรรมไม่ต่างกันต้องรู้จักพอกันนะนึกถึงคำพลเอกเปรมคำว่าผมพอแล้วนะมันควรจะมีคำนี้ออกมา
ศาลรัฐธรรมนูญ